สวัสดีครับพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับวันนี้ผมจะพามา ปรับตั้งวาล์วนะครับ ไอดีไอเสียของ Honda City นะครับ L15A นะครับ อุปกรณ์ก็จะมีนะครับ ด้ามกันฟรีข้อต่อบล็อก บล็อกเบอร์ 19บล็อกเบอร์ 12 แจเบอร์ 10 นะครับแผ่นข้างปากตายลูกบล็อกนะครับ ก็ feeler gauge ไขควงแบนนะครับ บล็อกเบอร์ 7/32 นะครับคีม ขั้นตอนแรกครับก็ให้เรา ปลดสาย Air 4 นะครับเพื่อจะถอด หม้อกรองนะครับ ลูกบล็อกเบอร์ 10 นะครับมันจะมีอยู่2ตัว เป็นน็อตเบอร์ 10 แล้วก็ใช้ลูกบล็อกเบอร์ 7/32 นะครับคลาย แคมรัด จากนั้นก็ใช้คีมนะครับ บีบคลิปแล้วก็ดึง ออกจาก ท่อเหล็กนะครับ จากนั้นก็ ถอดปลั๊กที่เกี่ยวข้องออกให้หมดนะครับ ขั้นตอนนี้เราต้องถอดขั้วแบตขั้วลบออกก่อนนะครับ ปลดทุกอย่างครับที่เกี่ยวข้อง จากนั้นก็มาร์กน็อตนะครับ ลูกบล็อกเบอร์ 12 นะครับ คลายน็อตยึด ลิ้นปีกผีเสื้อนะครับ จะมี4ตัวนะครับ เราจะใช้ลูกบล็อกเบอร์ 10 นะครับ เราจะถอด ท่อร่วมไอดีออกนะครับ จะมีอีกตัวอยู่ด้านบนครับ แต่ตัวนี้เราจะ ดึงท่อที่เข้าท่อร่วมไอดีนะครับ จากนั้นจะถอด น็อตยึดท่อร่วมไอดีนะครับเป็นเบอร์ 12 แล้วก็จะมีเบอร์ 10 อีก 2 ตัวนะครับอยู่ใกล้ๆกับลิ้นปีกผีเสื้อนะครับ จากนั้นก็ยก ขึ้นตรงๆได้เลยครับ ถอดคลิปล็อกนะครับออก ที่ติดกับฝาวาล์วนะครับฝาข้อฝาวาล์ว ปลด รางสายคอยนะครับ จุดระเบิดนะครับ ปลดให้หมด ให้ทำการมาร์กหัวน็อตนะครับ ที่ล็อกฝาข้อฝาวาล์วนะครับ คลายด้วยลูกบล็อกเบอร์ 10นะครับ จากนั้นก็ ยกขึ้นตรงๆได้เลยครับ โยกโยกโยกไปโยกมาแล้วก็หลุดแล้วก็ยกขึ้น จากนั้นถอดล้อนะครับแล้วก็ใช้ลูกบล็อกเบอร์ 19 นะครับ เข้ากับตำแหน่งข้อเหวี่ยงนะครับ หมุน ตามเข็มนะครับ จนกว่าจะขึ้นอักษรที่เขียนว่าอัพนะครับที่ โซ่ราวลิ้นนะครับ ตอนนี้เราจะทำการตั้งสูบที่1ครับทั้ง ID Asia นะครับ กับ ID เราจะ ตั้งอยู่ที่ 0.17 นะครับซึ่งเป็นค่ากลาง อยู่ระหว่าง 0.15 ถึง 0.19 นะครับ จากนั้นใช้ลูกบล็อกเบอร์ 10 นะครับคลายออก ทำการปรับตั้งครับ ล็อกนะครับ อีกตัวก็ทำเหมือนกันครับคู่กัน จะดึง แค่ฝืดๆนะครับ ไม่ได้แน่นจนดึงไม่ออกนะครับ หรือไม่ได้หลวมจนไม่ได้ออกแรงครับ ต่อไปเป็นไอเสียครับ ค่ากลางจะอยู่ประมาณ 0.26 ครับถึง 0.30 มิลลิเมตรนะครับ ตัวนี้ผมจะตั้งไปที่ 0.28 นะครับ เป็นค่ากลางนะครับ ปรับตั้งเหมือน ID ครับ อีกตัวก็เหมือนกันครับ คู่กัน จากนั้นหมุน ตามเข็มครับจนขึ้นเลข 3 ครับ และให้ขีดนะครับเสมอขอบ ฝานะครับ เราก็จะทำการ ตั้งสูบที่ 3 ครับทั้ง ID ไอเสียครับ ทำเหมือนสูบ 1ครับ ต่อไปก็หมุนตามเข็มนี้ครับ จะเป็นสูบที่ 4 ครับขึ้นหมายเลข 4 ให้ขีดข้างเสมอขอบครับ ทำการตั้งเหมือนเดิมครับ ต่อไปก็จะเป็นสูบที่ 2 ครับหมุนตามเข็ม เป็นสูบสุดท้ายครับ สังเกตครับคือถ้าสูบไหน พร้อมจะตั้ง ถังไอเดียเสียมันจะโยกได้ครับ เมื่อครบทั้ง4สูบครับเราก็ ปิดฝาวาล์วครับ ฝาครอบฝาวาล์วแล้วก็ ใส่น็อต ตามตำแหน่งที่เรา mark ไว้ครับ ขันให้ถึง สีที่เรา mark ไว้ครับ หรือถ้าใครไม่ได้ mark ก็ จะมีเป็นค่าปอนด์บอกอยู่นะครับ สังเกตอีกอย่างครับคือถ้ากรณีที่เราจะตั้ง วาล์วนะครับ ต้อง ทิ้งให้เครื่องเย็นอย่างน้อย 6 ชั่วโมงนะครับถึงจะโอเคนะครับ หรือข้ามคืนก็ได้ครับ จากนั้นเราก็ประกอบ ได้ประกอบทุกอย่างครับตามที่เราถอด ประกอบทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย ขันขั้วแบตนะครับแล้วก็สตาร์ทเครื่องก็เป็นอันจบขั้นตอนการตั้งวาล์วนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับขอบคุณครับ